อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยจริง
โดนฟ้อง
ๆ แล้วทำงานพวกเราเนี่ยเสี่ยงอยู่พอสมควร
โดนฟ้อง
คือคนอื่นเนี่ยเขาจัดรายการเพลงรายการ
ที่สุด
talk อะไรที่มันแบบบันเทิงต่างๆนานาแต่ของเราเป็นแบบอ่านข่าว
อ่า อ่า
คือคนจะคิดว่านุ้ยอ่ะแบบจัดรายการวิทยุแบบเปิดเพลงได้เปิดเพลงไม่ได้นุ้ยต้องอ่านข่าวเท่านั้นเลยอ่ะ
เพลง
ข่าวบันเทิง
รายการ แล้วซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เราแบบเรามีปัญหาพ่อ คือเราโดนฟ้องถึงขนาดที่ เรา panic ไปเลยออกจากตึกไม่ได้ ออกจากตึกไม่ได้
มีวันหนึ่งเขาจัดรายการแล้วเขาอ่านข่าวถึง บุคคลคนหนึ่งซึ่งทรงอิทธิพล
อ่า อ่า
แล้วเขาก็โทรมาหานุ้ยอ่ะ อย่าพูดถึง
คืออย่างนี้คือเราโดนฟ้องแล้วล่ะมีการโดนฟ้องเกิดขึ้นแล้วแล้วก็วันนั้นเราจะต้องออกไปเจอนักข่าวนุ้ยกำลังจะแบบ กดลิฟต์ลิฟต์กำลังเปิดปุ๊บกำลังจะก้าวขาเข้ามีโทรศัพท์เข้ากริ๊ง
อ่ะ
อุ้ยนี่เสียงโทรศัพท์ด้วย
อุ้ย
ใคร
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
อะไรอ่ะมีเสียงโทรศัพท์เข้า
เอ้ย
พอก้าวเข้าไปในลิฟต์ปุ๊บลิฟต์เต็ม
เฮ้ยลิฟต์ร่วงแล้ว
ลิฟต์ที่ไหน
โทษนะในลิฟต์มีตุ๊กแกเหรอคะ
ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย
ในลิฟต์มีตุ๊กแกเหรอคะ
ตุ๊กแกอยู่เต็ม
พอโทรศัพท์เข้าปุ๊บเขาบอกว่าผมชื่อนี้นะ นึกก็ตกใจ
อย่าพูดถึงเขาอย่าพูดถึงชื่อเขาอย่าถึงชื่อเขาแค่คนคนหนึ่ง
นึกก็ตกใจเพราะว่าเรามีเรื่องกับเขา
อ่า
เขาก็บอกว่า
บอกว่า ไปซาวน่ากันไหม ไก่โกผิดเอง
คนละอันเปลี่ยนเรื่องละเปลี่ยนเรื่องละ นุ้ยก็ถามว่าพี่รู้เบอร์นี้ได้ยังไงเขาบอกว่าคุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าผมรู้เบอร์คุณได้ยังไง
เออ โอ้เขาพูดจานดูตุ๊ดอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวแล้วก็โดนอะไรต่อ
คุณอารู้
ไม่หมายถึงมันหมายถึงมัน
มาเหรอ
เมื่อกี้ใส่อารมณ์แล้วนะใส่อารมณ์ไปทางเขาแล้วเหรอไม่ได้เหรอฮะคุณอา
ยังดูเหมือนอยู่เลย
คุณไม่สนใจหรอกว่า
ผมลงไปก่อนได้ไหมมาคุยเรื่องเนี้ย ทำไมอ่ะไม่อยากหารจริงๆไม่อยากหารจริง
ทำไม ไม่ต้องหารเคลียร์แล้ว
ๆโอเค
หนูก็เลยบอกเขาว่าใจเย็นๆนะคะพี่ใช่ผมใจเย็นอยู่ถ้าผมใจร้อนต้องรู้ว่าคุณต้องโดนอะไร ทีนี้ขากำลังจะก้าวเข้าลิฟต์ออกมานี่สั่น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 ยืนข้างลิฟต์อยู่แล้วก็ พี่ที่ในออฟฟิศเดินมาบอกเป็นอะไรนุ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเราก็เลยคุยกับพี่เขาว่าเขาโทรมาแล้วนะเราจะต้องนู่นนี่นั่นโน่นเสร็จปุ๊บทางบริษัทก็เลยรวมตัวกันประชุม
โหเป็นเรื่องใหญ่เลยอะ
แล้วก็เคลียร์ประชุมแล้วก็เคลียร์เรื่องนี้โดยการบอกเราว่าขออนุญาตใช้ทนายนอก
เป็นเรื่องใหญ่
ก็คือถ้ามีอะไรก็คงต้องลาออกจากตรงนั้นเลยล่ะ
อย่างนั้นเลย แล้วเคลียร์ไหมตอนหลังเคลียร์ไหมตกลง
มากๆเลยว่า
แล้วเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เคลียร์ได้ไหม
เคลียร์แล้ว
คนเคลียร์ไม่ใช่บริษัทเคลียร์ ไม่ใช่ทนายเคลียร์คนเคลียร์คือมดดำคชาภา
เอา
นี่เห็นไหมมันเป็นตัวแม่ที่มันเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะอีนี่อิทธิพล
ใช่ใช่
คือนั่งนุ้ยไปทำงานกับเขาแล้วนุ้ยนั่งแบบคือพ่อนุ้ยออกจากบ้านไม่ได้นะตอนนั้นคือกลัวแล้วก็คือเราเป็นเด็กเด็กที่อ่านข่าวซึ่งเราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องราวขนาดนี้
ซ่อนอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วเราก็ไปทำงานพี่มดดำแล้วเราก็นั่งแล้วเราก็ซึมเลยแล้วก็บอกไอ้นุ้ยเป็นไร เป็นไรยังไม่หายเหรอนุ้ยทำไมเรื่องราวมันใหญ่โตขนาดนี้มีเบอร์ไหมเอาเบอร์มาเดี๋ยวกูโทรเคลียร์เองก็เลยเอาเบอร์ที่เขาโทรมาหานุ้ยให้พี่มดดำโทรไปพี่มดดำก็บอกว่าเฮ้ยมึง เอาเรื่อง
ไก่แล้วนี่คนดู
อ๋อ
ซุ่มกันใหญ่เลย
รู้แล้ว
เอาแล้วคนดูซุ่มกันใหญ่เลยใครวะ
รู้เลยรู้เลย
มันเล่าได้ขนาดนี้ไหมอ่ะ
ได้ตัดทิ้งเดี๋ยวตัดทิ้งไม่เป็นไรออกได้ไม่ได้เอ่ยชื่อ
รู้ วิ่งเล่นตอนเด็กๆหมอรักหมอรักชัวร์หมอรัก
ใช่ใช่
เพิ่งเล่นโอเค
ประมาณนี้นุ้ยจะโดนประมาณนี้
ประมาณนี้ ก็โอ้อันนี้ก็น่ากลัวถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งนะนุ้ยนะเพราะว่ามันความกลัวเนี่ยต้องขอบอกเลยบอกว่าเจตนาก็ไม่ได้เจตนาแต่มันกลายเป็นเรื่อง
โหดอยู่โหด
go so big ไง
เมื่อก่อนคือทำรายการคือเอาจริงเอาจังมากแล้วอินกับรายการมากคือแบบแฉคือแฉจริงๆพอเรารู้ว่าบริษัทเริ่มใช้ทนายนอกแล้วเนี่ยกูก็เริ่มไม่เอาละ มาเป็นเวตลกดีกว่า